สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่วงที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษาแล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ Positive Think Positive Way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูดวงความรักของเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เรามาไฟล์เจ้ากันดีกว่าว่าพลังงานความรักของทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะคะ โดยเราจะเริ่มจากคนโสดและ skip ข้ามไปยังคนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนค่ะ But before we get started นะคะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading ดังนั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันการขอคำปรึกษานะคะ การโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ และเงินที่ได้ตรงส่วนนี้เนี่ยนำไปทำบุญด้วยนะคะ เพราะงั้นเนี่ยถ้าอยากประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักอยากพัฒนาตัวเองให้มากขึ้น หรืออยากมีชีวิตรักในแบบที่ต้องการ มาเปลี่ยนความฝันของคุณให้เป็นจริงกับ Queen ได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ So if you are ready นะคะ we will start from the first section ก็คือคนโสดก่อนค่ะ ว่าพลังงานของคนโสดเป็นยังไงกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีสิงห์นะคะ คนโสดทุกคนค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเรื่องราวความรักของคุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ Knight of Cups นะคะ The Justice แล้วก็ Nine of Coins ค่ะ Oh my goodness ต้องบอกแบบนี้เลยว่า Energy ถือว่า Energy ดีมากเลยนะคะ ในช่วงนี้ Queen รู้สึกว่าจะมีคนที่เข้ามาหาคุณค่ะ จะเข้ามาคุยเข้ามาอ่อยเข้ามาจีบนะคะ อาจจะมาตีเนียนในลักษณะของเพื่อนร่วมงาน หรือว่าเริ่มต้นความสัมพันธ์จากความเป็นเพื่อนก่อน ก็คือไม่ได้จู่โจมคุณอย่างทันทีเลยว่าเฮ้ยฉันจะมาจีบยูนะอ่าไม่ใช่แบบนี้ เพราะเหมือนว่าคุณเองก็มีความไว้เนื้อไว้ตัวเหมือนกันนะคะ หรือว่าคุณเองอ่ะก็ไม่ได้แบบจะสนใจกับทุกคนที่เข้ามา เพราะงั้นเนี่ย เพื่อไม่ให้โดนเขี่ยวไปจากชีวิตของคุณนะคะ เขาก็จะเข้ามาตีเนียน ตีสนิทเหมือนเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยไปก่อนนะคะ แต่ที่จริงเองเนี่ยก็รู้สึกดีกับคุณนะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะอยู่ อาจจะอายุไล่เลี่ยกับคุณ หรือว่าเป็นคนที่มีเลข เก้า กับเลข ห้า อยู่ในเบอร์โทรศัพท์นะคะ จากที่ควีนรู้สึกได้มัน doesn't matter นะ แต่ว่าแค่รู้สึกได้แบบนั้นนะคะควีนยังรู้สึกอีกว่า energy เนี้ยมันก็คือผู้ชายคนนี้จะเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบนะคะ เป็นคนที่ระมัดระวังค่ะ เป็นคนที่ ที่ active นิดนึงเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นแต่ว่าเป็นคนที่สุขุมใช้คำนี้สุขุมเคร่งขรึมนะคะถ้าใครที่เคยดูซีรีส์จีนเนี่ยนะก็จะเป็นแบบสไตล์แบบ ขุนนางขันทีที่ฉลาดฉลาดอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งควีนก็ไม่ได้ดูซีรีส์จีน <laughs> ควีนพยายามเปรียบเทียบให้เห็นว่าเฮ้ยมันดูแบบมีความเคร่งขรึมนะอะถ้าในการ์ตูนญี่ปุ่นก็จะเป็นแนวแบบว่าผู้ชายนิ่งๆเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นประธานนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยเธอเป็น character ประมาณนั้นนะคะซึ่งก็จะเข้ามาในชีวิตค่ะนอกจากนี้เนี่ยคนที่เข้ามาอาจจะเป็นชาวราศีธาตุดินไม่ก็ราศีตุลก็เป็นไปได้นะคะมีคนสนใจคุณอยู่ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะเหมือนคุณนะคะก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้เขาเข้ามาในความเป็นแบบเอ้ยเรามาเป็นคนคุยกันนะไม่ใช่แบบนั้นอย่างทันทีนะคะเหมือนคุณก็จะดูไปก่อนดูเชิงเขาว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเธอจะอะไรยังไงเธอจะเข้ามาในรูปแบบไหนนะคะก็เหมือนกับว่า ดูไปก่อนยังไม่ได้ Open up แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยคุณเองก็รู้สึกพึงพอใจนะที่มีคนเข้ามาชอบคุณเข้ามาสนใจคุณแต่คุณก็ไม่ได้ที่จะให้ใจเขาไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เหมือนว่าต้องดูดูกันไปค่ะอย่างไรก็ตามเนี่ยแอบรู้สึกว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยมีเสน่ห์เหลือเกินนะคะบางคนเนี่ยแอบเจ้าชู้กรุบกริบนิดนึง แต่ชาวราศีสิงห์อาจจะบอกคุณแบบนี้ว่าไม่ได้เจ้าชู้แค่เอ็นดูทุกคนค่ะก็ถ้าใครที่เข้ามาเราก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองเพราะว่าเราก็ยังโสดอยู่เพราะงั้นก็จะเป็นแนวแบบว่าดูดูกันไป สนุกสนาน happy ดีดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะสร้างพลังงานบวกให้กับตัวเองให้มันดีต่อใจตัวเองเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะจากที่ควีนรู้สึกได้ค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกนะคะ
และก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกค่ะถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะหลังไมค์มาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ
สำหรับไพ่โลกสวยที่คุณได้รับเลยค่ะก็คือ attraction You attract romantic love by enjoying this moment fully นะคะ อุ๊ย น่ารักกรุบนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยนะคะ และเสน่ห์ของคุณเนี่ยเป็นที่ต้องตาต้องใจเพื่อนมนุษย์นะคะ ก็จะมีหนุ่มๆสาวๆหลายคนเนี่ยที่หมายปองคุณหรือชอบคุณแล้วก็พยายามที่จะเอาชนะใจคุณ แต่ว่า พวกเขาเหล่านั้นนะคะ ก็ไม่กล้าที่จะ take action มากเกินไป เนื่องจากกลัวว่า ถ้า take action แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะถูกเทในภายหลัง กลัวคุณจะไม่ชอบ กลัวคุณจะไม่สนใจค่ะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็มีแรงดึงดูดต่อ คนรอบข้างมากๆเลย ไม่ใช่แค่เพศตรงข้ามแต่ยังรวมไปถึงเพศเดียวกันด้วยนะคะ เป็นไปได้ว่าชาวราศีสิงห์คนโสดเนี่ยรักตัวเองค่อนข้างมาก มันก็เลยทำให้คุณไม่ได้วิ่งตามหาความรักสักเท่าไหร่ ใครเข้ามาก็คุย แต่คุณมี boundary ให้กับตัวเองและนั่นคือเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ทำให้คนเหล่านี้ค่ะ คาดหวังที่จะเอาชนะใจคุณค่ะ และในเดือนนี้นะคะ ก็เป็นเดือนของการดูๆไปก่อนค่ะกรุบกริบกรุบกริบเบาๆนะคะ ยังไม่ใช่เดือนของการสละโสด แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่นะ เพราะมันก็คือการบริหารเสน่ห์อย่างหนึ่งนั่นเองค่ะ
สำหรับอาหารที่เพื่อนๆชาวราศีสิงห์ควรทานและงดทานนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ เริ่มต้นจากอาหารที่คุณควรงดทานก่อนนะคะ จะเป็นฮอทดอกค่ะงดทานก่อนนะคะ จะเป็นฮอทดอกกับขนมปังก็คือขนมปังฮอทดอกนั่นแหละงดทานก่อนนะจ๊ะราดมายองเนสก็ไม่เสริมดวงค่ะ แต่สิ่งที่เสริมดวงคุณจะเป็นไส้กรอกนะคะ <laughs> จะเป็นฮอทดอกเฉยๆนะคะ ที่ไม่มีขนมปังนะคะ ก็จะเป็นไส้กรอก จะเป็นไส้กรอกอีสานไส้กรอกแฟรงก์เฟิร์ตไส้กรอกชีสนะคะ แล้วแต่คุณเลยค่ะ ก็จะเสริมดวงให้ดวงของชาวราศีสิงห์เนี่ยปังปุริเย่มากขึ้นในช่วงนี้นะคะ
และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ หลังไมค์มาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ และขอฝากสุดท้ายนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจค่ะ งานเขียนของควีนนะคะพระเอกข้างรักตักมากจริงๆ สู้คนของคุณได้หรือเปล่า อาจจะสู้ได้ก็ได้นะอ่ะลองไปดูกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ See you all in the next clip video. Bye.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีสิงห์นะคะ คนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนทุกคนค่ะ นี่คือการอ่านของคุณนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานความรักของคุณเป็นยังไงบ้างค่ะ เริ่มต้นจากพลังงานของคุณก่อนนะคะ ก็คือ Knight of Wands นะคะควีนรู้สึกว่าชาวราศีสิงห์บางคนในที่นี้ค่อนข้างเนื้อหอมนะ นอกจากคนของคุณแล้วเนี่ยยังมีอีกหลายคนที่สนใจคุณอยู่นะคะ ด้วยความที่คุณค่อนข้างรักตัวเองมากนะคะคุณรู้สึกถึงความรักตัวเองค่อนข้างมากเลยแหละ เลยทำให้คุณเนี่ยค่ะ ไม่ได้วิ่งตามคนของคุณมากเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครเข้ามาในชีวิตมากเท่าไหร่นักนะควีนรู้สึกแบบนี้นะคะว่าสิ่งที่คุณรู้สึกกับคนของคุณนะคะ คุณก็รู้สึกว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยบางทีคุณอาจจะเคยเจอกับความรักที่ไม่สมหวังมาก่อน หรือว่าความรักที่ไม่ได้ตอบโจทย์คุณ และในตอนนี้ค่ะเหมือนคุณก็มีกระบวนการเรียนรู้ขึ้นมาค่ะว่าฉันจะไม่ยอมให้ ฉันถูกเอาเปรียบ ฉันจะไม่ยอมเป็นฝ่ายเจ็บปวดอีก ดังนั้นคุณจึงฮึดแล้วก็กลับมารักตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมาย ถ้าเกิดว่าคนของคุณนะคะ นิ่งเฉย คุณดูเหมือนกับแบบ ฉันได้เรียนรู้แล้วอะและฉันก็
จะไม่ยอมเจ็บปวดอีก เพราะงั้นเนี่ยมันจึงเข้าสู่กระบวนการให้เท่ากับรับอะค่ะ หมายถึงคุณไม่ได้วิ่งตามเขามากเกินไป ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่บางคนเนี่ยเคยวิ่งตามจนเหนื่อย จนถึงจุดหนึ่งคุณก็เลยแบบเฮ้ยไม่เอาแล้ว ฉันรู้สึกว่าแบบนี้ไม่ใช่เวของฉันนะคะ ถามว่าคนของคุณเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ Six of Pentacles ค่ะ ควีนรู้สึกแบบนี้เลยว่าคนของคุณนะคะ เขาเองก็รู้สึกดีกับคุณด้วยเหมือนกันนะคะ รู้สึกว่าคุยกับคุณแล้วเนี่ยมี energy บวก มีพลังงานที่ดีแล้วก็อยากที่จะรู้จักคุณมากขึ้นค่ะ เขาชอบคุณนะคะ และเขาก็ชอบในการที่คุณ treat เขาแบบนี้ด้วยนะ เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นแบบอะไรที่มันดีระหว่างคุณและเขาอะค่ะ คือสิ่งที่ควีนรู้สึกได้จากพลังงานตรงนี้เนี่ยควีนรู้สึกเลยว่าทั้งคุณและเขาอะค่ะ อยู่ในช่วงของความสมดุล ก็คือสมมุติถ้าคุณคุยกับเขาแบบ ถี่เขาก็จะคุยกับคุณถี่หรือว่าถ้าเขาแบบมามาหายหายคุณก็มามาหายหายเหมือนกันเหมือนคุณนะคะ มีจุดยืนสำหรับตัวเองและนั่นคือเสน่ห์ของคุณที่ทำให้คนของคุณนะคะอยากที่จะรู้จักคุณมากขึ้น และถ้าถามว่าทั้งคุณและเขาในเดือนนี้เป็นยังไงนะคะ มันจะยังเป็นเดือนที่ยังไม่มีความชัดเจนนะ มันก็จะเป็นเดือนที่คุยคุยกันไปค่ะ มันเหมือนกับว่ามันจะมีความสับสนเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ค่ะ อาจจะเป็นคุณที่สมมุติถ้ามีคนคุยหลายคน หรือว่ามีใครหลายคนที่เข้าหาคุณก็อาจจะเป็นคุณที่รู้สึกสับสนแล้วก็ งุนงงกับตัวเองอยู่ว่าเอ้ยฉันควรจะยังไงต่อไปดีนี่เป็นผาที่ถูกต้องไหมฉันควรจะเลือกใคร หรืออีกนัยยะหนึ่งค่ะก็คือจะเป็นคนของคุณนะคะก็จะมีความแบบสับสนกับตัวเองว่าที่จริงแล้วเนี่ยฉันต้องการอะไรในความสัมพันธ์กันแน่นะสิ่งที่ฉันเดินมาเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่ถูกต้องแล้วหรือเปล่าฉันไปต่อได้จริงๆใช่ไหมมันก็จะเหมือนว่ามันมีอะไรประมาณเนี้ยค่ะอยู่ในหัวของเขานะคะ หลักๆมันก็จะเป็นเรื่องของความไม่ชัดเจนแล้วก็การที่ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อไปในความสัมพันธ์ทั้งคุณและเขา แต่สุดท้ายค่ะควีนก็เชื่อว่าทั้งคุณและเขาก็จะยังคงคุยกันต่อไปแบบนี้แหละ ถึงแม้สถานะจะไม่ชัดเจน ค่อยๆเรียนรู้กันไปและในที่สุดนะคะก็จะรู้เองว่า path ไหนเป็น path ที่ต้องเดินไปกันแน่ หรือ path ไหนเป็น path ที่ไม่ถูกต้อง path ไหนเป็น path ที่ฉันจะไม่เดินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนในเดือนเนี้ยค่ะก็จะเป็นเดือนที่พิสูจน์เหมือนกันนะคะว่าเอ้ยความจริงแล้วเนี่ยความสัมพันธ์มันจะเป็นไปในรูปแบบไหน มันจะเป็นยังไงต่อไป มันจะเดินหน้าหรือถอยหลัง แต่มันก็จะยังคลุมเครืออยู่ในเดือนนี้ค่ะ ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ จาก energy ที่ควีนได้รับตรงนี้นะ ควีนรู้สึกว่า เขาเองก็ชอบคุณ แต่เขาก็ยังดูมีความสับสนว่า เขาจะพร้อมที่จะ settle down แล้วจริงๆใช่หรือไม่ และในทำนองเดียวกันตัวคุณเองก็สับสนด้วยเหมือนกันนะคะว่า เอ้ย ฉันพร้อมที่จะ settle down จริง ๆ หรือเปล่า คือต่างฝ่ายต่างสับสน มันก็เลยวนมาสู่ energy ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่โลกสวยดีกว่าว่าไพ่โลกสวยของควีนมีอะไรอยากจะบอกนะคะ
และก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกค่ะและถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะหลังไมค์มาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ
สำหรับพลังงานไพ่โลกสวยที่ได้รับนะคะก็คือ love yourself first ค่ะ Your self respect make you more romantically attractive นะคะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ชาวราศีสิงห์ทำอยู่แล้ว และควีนก็รู้สึกภาคภูมิใจแทนทุกคนนะคะ ที่คุณรักตัวเองมากๆ การรักตัวเองค่ะ มันจะทำให้คุณกล้าตัดสินใจว่าฉันจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแบบนี้ต่อไป ดีไหมหรือว่าฉันจะทำยังไงให้ฉัน deserve love มากกว่านี้ เมื่อคุณรักตัวเองอะค่ะ คุณจะสามารถรักคนอื่นได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะงั้นจากพลังงานทั้งหมดตรงนี้ที่ได้รับเนี่ยควีนรู้สึกเลยว่า มันเป็น energy ที่ดี มันเป็นพลังงานที่ดี และคุณรักตัวเองเป็นอย่างแรก เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ถ้าคนถ้าคุณคุยหลาย ๆ คน ตอนนี้นะ คุณจงเลือกคนที่ดีที่สุดให้กับคุณ คนที่ดีที่สุดไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่คุณชอบเขามากที่สุด เพราะคนที่คุณชอบเขามากที่สุดเขาอาจจะไม่ได้ดีกับคุณ ขนาดนั้นเขาอาจจะเป็นคนใจร้ายคนหนึ่งก็ได้ แต่ว่าคนที่ดีที่สุดควรจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจแล้วก็ comfortable ในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะนะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่แวะมาหาควีนในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่อาหารเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกนะคะสำหรับอาหารที่เพื่อนๆชาวราศีสิงห์ควรทานและงดทานนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ เริ่มต้นจากอาหารที่คุณควรงดทานก่อนนะคะ จะเป็นฮอทดอกค่ะงดทานก่อนนะคะ จะเป็นฮอทดอกกับขนมปังก็คือขนมปังฮอทดอกนั่นแหละงดทานก่อนนะจ๊ะราดมายองเนสก็ไม่เสริมดวงค่ะ แต่สิ่งที่เสริมดวงคุณจะเป็นไส้กรอกนะคะ <laughs> จะเป็นฮอทดอกเฉยๆนะคะ ที่ไม่มีขนมปังนะคะ ก็จะเป็นไส้กรอก จะเป็นไส้กรอกอีสานไส้กรอกแฟรงก์เฟิร์ตไส้กรอกชีสนะคะ แล้วแต่คุณเลยค่ะ ก็จะเสริมดวงให้ดวงของชาวราศีสิงห์เนี่ยปังปุริเย่มากขึ้นในช่วงนี้นะคะ
และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ หลังไมค์มาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ และขอฝากสุดท้ายนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจค่ะงานเขียนของควีนนะคะพระเอกข้างรักตักมากจริงๆ สู้คนของคุณได้หรือเปล่า อาจจะสู้ได้ก็ได้นะอ่ะลองไปดูกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ See you all in the next clip video. Bye.
คลิปนี้จบแล้ว It's done already, but you still watching this, so let's watch this. I recommend you
She's a Mona Lisa.
and don't forget to subscribe me.
Everyone's lining up to see her.
See you in the next video. Take care.
There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. You